แม่หนูหิวน้ำ
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้ค่ะ แม่เปิดให้นะลูก อีฟกินนะคะ
แม่น้ำหก
อ๋อไม่เป็นไรเลยอีฟไม่เป็นไรลูกนั่งนั่งเดี๋ยวแม่เช็ดเองอีฟระวังลื่นนะลูกโอ้ยตายตายตายเดี๋ยวแม่เช็ดให้นะคะโอ้ยน้องอีฟไม่เป็นไรเลยลูก
แม่หนูอยากกินขนมในตู้เย็น ฝากหยิบหน่อย
ได้สิจ้าอีฟเดี๋ยวแม่ไปหยิบให้นะลูก น้องอีฟกินให้อร่อยเลยนะคะ
แม่หนูหิวน้ำ
น้ำอยู่ในตู้เย็นนะอีฟไปหยิบได้เลยลูก
แม่ไปหยิบให้หน่อยได้ไหม
อูอีฟเดินไปหยิบเองได้เลยลูกแม่ยุ่งอยู่อีฟเก่งอยู่แล้วไปหยิบเองนะ
แม่น้ำหก
เอาผ้าอยู่บนโต๊ะอีฟเอาไปเช็ดได้เลยลูก
แต่ว่าหนูทำไม่เป็นอ่ะ
อีฟทำได้อยู่แล้วไปเอาผ้ามาลองเช็ดดูนะแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวแม่ช่วย